สวัสดีค่ะ แฟนคลับที่รักทุกท่าน เป็นยังไงบ้างคะ เลขซองสาวดำนะคะ เข้าทุกงวดนะคะ งวดนี้ก็ให้วิ่ง 5 ล่างนะคะ แต่ว่าเลขวิ่งเราก็วิ่งบนล่างได้นะคะ แล้วก็ 2 ตัวก็ให้ไปที่ 73 ค่ะ ท่านผู้ชมเข้าทุกงวดนะคะ มีหลักฐานชัดเจนค่ะนะคะ 7-8 งวดนะคะ คือไม่ถูกเฉพาะไม่เข้าเฉพาะงวดแรกค่ะ หลังจากนั้น 2 3 4 5 6 7 8 เข้าทุกงวดค่ะ เข้าทั้งเลขวิ่ง เข้าทั้งเลข 2 ตัวนะคะ แต่เลข 3 ตัวยังไม่เข้าทั้งตรงและโต๊ดนะคะ ยังไม่เข้าทั้งตรงและโต๊ดท่านผู้ชมนะคะ สมัครด่วนเลยค่ะนะคะ เหลืออยู่10เหลืออีกช่องหนึ่งเหลืออยู่ 30 คนนะคะ อีกช่องหนึ่งเหลืออยู่มันมีทั้งหมด 5 ช่องนะคะพอช่องไหนเต็มแล้วนั้น สาวดำก็จะไอ้นั่นไว้เลยนะคะ คือจะ บอกให้ท่านทราบเลยว่าถ้าท่านจะแอดเข้ามาช่องนั้นคือเต็มแล้วอย่างเงี้ยนะคะ ตอนนี้ช่องนี้เหลืออยู่ 7 คนนะคะ เหลืออยู่ 7 คนค่ะ ช่องใหญ่อะนะคะเหลืออยู่ 7 คนท่านสมัครเข้ามาเลยค่ะ สาวดำจะเป็นผู้ดึงท่านเข้าแต่ละช่องช่องไหนเต็มแล้วสาวดำก็จะไม่ดึงเข้า สาวดำก็จะมาดึงเข้าช่องที่มันยังไม่เต็มนะคะ อย่าลืมนะคะ 2,000 บาทนะคะ ด่วนเลยค่ะ ด่วนเลยนะคะ เพราะว่าเข้ามาทั้งหมด 7 งวดนะคะ ให้ 8 งวด เข้า 7 งวด ทั้งเลข 2 ตัวทั้งเลขวิ่ง เข้าทั้งล่างทั้งบนบางงวดนะคะ บางงวดก็เข้าเฉพาะล่าง หมายถึงเลขวิ่งนะคะ แต่เลข 2 ตัวก็จะเข้าเป็นเลขบางทีก็เข้าบนค่ะ บางทีก็เข้าล่างนะคะกสาวดำพูดตรงๆค่ะพร้อมทั้งฮานอยวันนี้ก็เข้า 014 ฮานอยฮานอยพิเศษนะคะ คือสาวดำให้ทั้งฮานอยให้ทั้งหวยใหญ่เนี่ยเป็นเวลา 1 ปีไปหมดสัญญากันวันที่ 1 พฤศจิกายนค่ะ เต็มแล้วก็เต็มเลยนะคะ เต็มแล้วก็เต็มเลย เพราะว่า 5 ช่องนี้ก็โอเคแล้วนะคะค่ะ แล้วก็อยากจะให้หลาย ๆ ท่านพิจารณาว่าเราไปดูหลาย ๆ ช่องเยอะแยะมากมายนะคะ ดูจนเมาเลขนะคะก็ไม่ถูกแต่ว่าหวยซองมันมีแค่ 5 หางเท่านั้น ท่านไม่ต้อง ท่านไปไม่ต้องไปดูไม่ต้องไปนั่นสนใจอะไรทั้งสิ้นละค่ะนะคะท่านทำตามที่สาวบอกเนี่ยก็หมายความว่า ถ้าที่ท่านไม่เล่นฮานอยน่ะนะคะท่านไม่เล่นฮานอยท่านจะไปไอ้นั่นทำไมคะท่านไม่เล่นฮานอยท่านก็ตั้งใจว่า หวยซองเข้าทุกงวด ท่านก็พอได้รับหวยซองในช่อง ฮานอยปุ๊บนะคะท่านผู้ชมใช่ไหมล่ะ ได้รับแบบนั้นปุ๊บนะคือท่านก็ไอ้นี่เลยค่ะ นะคะ คือท่านก็ รอเอาแต่หวยซองค่ะพอใกล้ เหลืออีก3วันหวยจะออกสาวดำก็จะให้ทันทีบางทีก็ให้ก่อน4วัน แล้วท่านก็รับเอาแต่หวยซองไปแล้วก็ไปซื้อเลยค่ะเพราะมันเข้าทุกงวดอะค่ะมีหลักฐานชัดเจนนะคะเข้าทุกงวด นะคะ เข้าทุกงวดค่ะท่านที่ชอบวิ่งท่านก็วิ่งไปเลยค่ะไม่มีขาดทุนค่ะ เลขวิ่งก็เข้าเลข2ตัวก็เข้ามีแค่5หางนะคะเลขวิ่งก็มีตัวเดียวค่ะ มีล่างตัวเดียวมีบนตัวเดียวบางทีก็เข้าทั้งล่างทั้งบนเลขวิ่งอะค่ะ บางทีก็เข้าบนบางทีก็เข้าล่างแต่ว่าเข้าทุกงวด นะคะงวดนี้เข้า73ล่างนะคะสาวดำก็ให้73ล่างนะคะ แล้วก็ให้วิ่ง5ก็เข้า5นะคะมันออกอะไร5 5 5 3 8ออก5 3 8เนาะค่ะเราก็พูดกันตรงไปตรงมาค่ะ นะคะ ก็ท่านก็โอเคตัดสินใจ สมัครเข้ามาปุ๊บนะคะ 006174894 6ธนาคารกสิกรไทยหรือท่านจะโอนมาที่ 42206088141ธนาคารกรุงไทยค่ะไอ้ 006174894 6นั่นคือธนาคารกสิกรไทยนะคะ ค่ะ แฟนคลับที่รักจ๋า ท่านสมัครเข้ามาแล้วก็ส่งเงินมา 2,000 บาทส่งสลิปเข้ามาค่ะ แล้วสาวดำก็จะดึงท่านเข้ากลุ่มฮานอยนะคะสาวดำก็เอาให้ท่านทั้งฮานอยทั้งหวยใหญ่เนี่ยก็คือให้ท่าน ให้ท่านเอาดึงเข้าท่านสาวดำดึงท่านเข้าในช่องฮานอยแล้วท่านก็เข้าไปถามเขาเลยค่ะว่าเลขซองใหญ่คุณแม่สาวดำให้หรือยังคะพี่ๆที่อยู่ก่อนเขาก็จะส่งมาให้ท่านเลยค่ะถ้ายังไม่ได้ให้เขาก็จะบอกว่ายังไม่ได้ให้ แต่อย่าไปทำกฎผิดกฎกติกานะคะ ท่านฟังสาวดำให้จบนะคะสาวดำขอร้องว่าให้ท่านฟังให้จบสาวดำทำคลิปไปยาวนะคะ ค่ะ ท่านอย่าทำกฎผิดกฎกติกาค่ะเมื่อท่านทำผิดกฎกติกาแล้วถูกเขาคนดูแลช่องเขาจะบล็อก กดลบ ท่านทันทีเลยนะคะกฎต้องเป็นกฎนะคะ ค่ะท่านอย่าส่งสติกเกอร์อย่าส่งวิดีโออะไรต่างๆแล้วก็อย่าโทรในไลน์อย่าโทรคุยกันในไลน์อย่าคุยเรื่องส่วนตัวในไลน์ นะคะท่านจะมีเรื่องจะคุยอะไรกันท่านก็ไปโทรคุยไลน์กันไลน์ส่วนตัวอย่าโทรมาโทรในกลุ่มคุยเรื่องส่วนตัว นะคะต้องมีความ เคารพกฎกติกานะคะ กฎกติกา คนที่ดูแลช่องลูกๆคนที่ดูแลช่องทั้งลูกสาวลูกชายนะคะที่คุณแม่มอบหมายให้เขาก็จะส่งให้ทุกวันนะคะ อ่านด้วยนะคะกฎกติกาว่ากฎข้อห้ามเขามีอะไรบ้าง แต่พอเวลาโดนลบโดนกบก็โอ้ยหนูลืมไปหนูส่งผิดอยู่อย่างเงี้ยมันไม่ไหวนะคะคุณแม่ก็ปวดหัวค่ะนะคะ เราก็โตๆกันแล้วนะคะไม่ให้ห้ามไม่ให้โทรในกลุ่ม นะคะห้ามไม่ให้พูดเรื่องซึ่งกันและกันห้ามไม่ให้นินทากันในช่อง ห้ามไม่ให้เอาเรื่องส่วนตัวมาคุยกันในช่องห้ามส่งสติกเกอร์ห้ามส่งคลิป วิดีโอต่างๆนะคะ ก็ห้ามพูดจาถากถางกันแนะกันแหนกันมันมีกฎกติกาที่คุณแม่สาวดำตั้งเอาไว้นะลูก ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งดีๆทั้งนั้นที่คุณแม่ห้ามคือลูกทำได้ลูกจะมีโชคแล้วลูกก็จะติดนิสัย นะคะเคยอยู่ช่องคุณแม่สาวดำท่านห้ามโน่นห้ามนี่เราก็ทำตาม ในเมื่อลูกทำตามมันก็จะติดนิสัยลูกไปมันมีแต่สิ่งดีๆนะลูก มีแต่สิ่งดีๆเท่านั้นที่ลูกทำตามแล้วลูกก็จะติดนิสัยในสิ่งที่ดีไปอ่ะลูก นะคะ เข้าทั้งหวยฮานอย3ตัวเข้าทั้งเลข ใหญ่เลขรัฐบาลทุกวันที่1ทุกวันที่16เข้าทุกงวดนะคะท่านจะเอายังไงอีกตั้ง1ปีก็ตั้งเงินแค่ 2,000 น่ะนะคะโอเคค่ะขอทุกท่านเข้าใจนะ เข้าใจลูกเข้าใจตามนี้นะลูกนะฮานอยก็เข้า3ตัววันนี้เข้า3ตัว2ตัวนะคะเข้า นะคะ ก็คุณแม่ถ้าวันไหนไม่เห็นคุณแม่ส่งไปก็ไม่ต้อง ถามลูกขอขั้นเทพรุ่นพี่ก็ส่งลงไปลูก คุณแม่ไม่ค่อยสบายพักนี้ลูกแต่ว่าเลขคุณแม่เข้าทุกวันหวยฮานอยลูก บางทีก็เข้า2ตัวบางทีก็เข้า3ตัวทั้งหมดมันมีแค่15ตัวเท่านั้น นะลูกนะ มีอะไรค่อยพูดค่อยจากันอารมณ์อร่วยให้กันให้อภัยซึ่งกันและกันรับรองว่าลูกจะมีโชคไปตลอด นะลูกเข้าใจนะคะ แล้วถ้าสมมุติว่าเวลาไม่ถูกก็อย่ามาก่อกวนในกลุ่ม อย่ามาพูดชักชวนในกลุ่มให้เสียสมาธิ ตัวพอไม่ถูกปั๊บอย่างเงี้ยก็โอ้ยแบบว่า ไม่เคยถูกไม่เคยอย่างนั้นอย่างนี้อย่าไปพูดในทางที่ไม่ดีลูกจะมาพูดในทางที่ไม่ดี อย่ามาชวนเพื่อนในกลุ่ม คุยชักชวนคุย โจมตีคนนั้นโจมตีคุณแม่บ้างหรืออะไรอย่างเงี้ยก็อย่าไปทำลูกมันเป็นกรรม และเราก็รู้อยู่แก่ใจว่า และคนที่ฟังเพื่อนในกลุ่มพิมพ์มาว่าไม่เห็นหวยเข้าอย่างนั้นอย่างนี้นั่นน่ะลูกก็ต้องมีสติลูกก็ต้องรู้จากหลักความเป็นจริงว่ามันไม่ใช่เป็นอย่างนั้นเลยคือเขาเข้ามาแล้วเขามาซื้อแล้วมันไม่เข้าเนี่ยเขาก็มาชวน มาก่อกลุ่มชวนให้ลูกๆพากันไขว้เขว ทำอย่างนั้นไม่ดีนะคะทำงั้นไม่ดี นะคะเพราะว่าหลักฐานก็คือหลักฐานความจริงก็คือความจริงเลขคุณแม่ ไม่มี ไม่มีนะคะลูก คุณแม่เปิดช่องมานี่ มีไม่เข้ามีแค่ 3 วันค่ะ นานๆ จะมีครั้งหนึ่ง คือตั้งแต่คุณแม่เปิดวันที่ 1 พฤศจิกานี่ มีหวยไม่เข้าอยู่แค่ 3 วันเท่านั้น คุณแม่พูดตรงนะลูก ใครคนไหนที่ชอบคุณแม่สาวดำคนนี้พูดตรงไปตรงมาเป๊ะ ก็เข้ามาเป็นสมาชิกของคุณแม่ได้นะลูก เพราะคุณแม่เนี่ยคิดว่าคนที่จะพูดตรงจริงเหมือนคุณแม่นี่ก็น่าจะมีเหมือนกันแหละลูก แต่มันก็คงจะหายากใช่ไหมล่ะ คือคุณแม่เนี่ยเข้าก็คือว่าเข้า ไม่เข้าก็คือว่าไม่เข้า พฤศจิกา ธันวา มกรา กุมภา 4 เดือนแล้วลูก 4 เดือนละ 4 เดือนหวยคุณแม่ไม่เข้าแค่ 3 วันเท่านั้น ลูกคิดดู นอกนั้นเข้าทุกวัน บางวันเข้าตั้งสามตัว สองหน่วย สามหน่วย ลูกก็คิดเอาเองนะลูกนะ อย่า คนที่ซื้อไม่ถูกแล้วอย่ามาปั่นป่วนเขานะลูก โอเคนะคะ ลูกสมัครเข้ามาเลยค่ะ แอดไลน์เข้ามานะคะ แอดไลน์เข้ามา 0813673267 แล้วก็ส่งเงินมาที่ธนาคารกสิกรไทย 0061748946 หรือว่าจะส่งไปที่ธนาคารกรุงไทย 4220608141 ธนาคารกรุงไทย ชื่อคุณแม่ก็คือชื่อภัทราพร รุ่งพรเทวี อย่าทำผิดกฎกติกานะลูก คุณแม่ก็เป็นคนใจอ่อนให้อภัย พอให้อภัยแล้วเข้ามายังไม่ถึง 2 วันก็มาส่งรูปมั่ง มาส่งตัวเลขมามั่ง ไอ้เลขตัวเลขที่ลูกซื้อน่ะ ลูกไม่ต้องส่งกระดาษที่ลูกเขียนส่งเจ้ามือเขานะ ลูกส่งเข้ามาในไลน์เนี่ย ลูกไม่ต้องส่งเข้ามา ผิดกฎกติกาเขากดบล็อกทิ้งทันทีนะลูก แล้วต่อจากนี้ไปคุณแม่ก็ไม่ดึงเข้านะ ไม่ดึงเข้าลูก เพราะฉะนั้นกฎมันก็จึงเป็นกฎ แต่ถ้าคุณแม่ตั้งกฎเอาไว้ให้มีระเบียบ แต่ถ้าพวกลูกทำผิดแล้วคุณแม่ก็ดึงเข้า ทำผิดก็ดึงเข้า โอ้ย ทุกวันนะคะ มันก็ไม่ศักดิ์สิทธิ์สิลูก กฎอะ คำว่ากฎกติกานี่ก็ตั้งไว้ให้มันมีความศักดิ์สิทธิ์นะลูก มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะลูกนะ โอเคนะลูกนะ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ รีบๆ นะคะ อีกช่องหนึ่งเหลืออยู่แค่ 15 คน อีกช่องหนึ่งเหลือ เดี๋ยวลูกเข้ามา คุณแม่ดึงลูกเข้ากลุ่ม ลูกก็รู้แล้วว่า เออ ที่คุณแม่พูดว่าเหลือกี่เท่านั้นคนเท่านี้คนน่ะ มันจริงไหม พอลูกเข้ามาปุ๊บ คุณแม่ดึงลูกเข้ากลุ่ม ลูกก็รู้แล้ว อ้าว ใช่จริงๆ นี่ เหลือ 15 คน อีกช่องหนึ่งเหลือ 20 กว่าคนอย่างเงี้ย มันเหลือช่องละเท่านั้นเองนะลูก แล้วลูก ถ้าลูกไม่รีบตัดสินใจตอนนี้ ลูกจะไปตัดสินใจตอนไหน เอา โชคดีนะคะ